สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถาอีกแล้ว แล้วถาก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ HAVAL JOLION ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ และลูกค้านะคะยังเพิ่มเป็นในส่วนตัว scuff plate นะคะ แบบมีไฟ แอล อี ดี ค่ะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวไปชมผลงานการติดตั้งของเรากันเลยค่ะ เริ่มกันที่ตัว scuff plate กันเลยนะคะ นี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สวยแบบนี้เลย ได้ทั้งสี่บานประตูเลยนะคะ ได้ทั้ง สี่ ชิ้นเลยอ้าวเดี๋ยวไปดูของฟังก์ชันฝาท้ายไฟฟ้ากันนะคะ ฟังก์ชันแรกค่ะ เรามีในส่วนของตัวสวิตช์นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งเปิดปิดได้เลยนะคะ จากตำแหน่งด้านหน้าคนขับตรงนี้นะคะนี่ค่ะ กดไฟก็มีระบบไฟนะคะ ติดขึ้นมาที่สวิตช์แบบนี้ด้วยอ่ะนะคะจะลองเปิดใช้งานให้ดูค่ะ นี่ฝาท้ายนะคะ ก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยตำแหน่งสายไฟนะคะ เราเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ ได้งานเรียบร้อยแบบนี้เลย ส่วนที่ด้านหลังค่ะ ก็มีสวิตช์นะคะ สามารถสั่งปิดจากตำแหน่งนี้ได้เลย เรายังมี safety ความปลอดภัยนะคะ เป็นตัวระบบกันหนีบนะคะนี่เห็นไหมคะฝาท้ายก็เด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลย ใช้งานปลอดภัยหายห่วงแน่นอน อ่ะเดี๋ยวปิดให้ดูอีกครั้งนะคะ ส่วนที่เปิดเดิมค่ะที่ด้านหลังนะคะ แค่กดแล้วก็ปล่อยมือแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องออกแรงยกนะคะ หรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วค่ะ ต่อไปเป็นในส่วนของตัวรีโมทค่ะ ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลย อันนี้ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆเลยนะคะ กดแช่ไปที่รูปเปิดฝาท้ายแบบนี้นะคะ สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดเลย และเราใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ลงมานิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นในส่วนตัวระบบ kick sensor หรือว่าเซ็นเซอร์เท้าเตะนั่นเองตำแหน่งจะอยู่ตรงกลางเลยนะคะ นี่แม่นยำมากๆเลย ก็สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดเช่นกันนะคะ หากท่านใดค่ะที่ใช้รถ HAVAL JOLION นะคะ สนใจอยากติดตั้งในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้นะคะ หรือว่าเรามีสินค้าอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่ร้าน JSPRO นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ถาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ